สวัสดีครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมแจ็คมะขามยูสคาร์นะครับพอดีวันนี้ผมมีรถตัวหนึ่งนะครับ เป็นม้ามืด ยิ่งเป็นมือสองแล้วเนี่ยยิ่งได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาสูงมากนะครับ นั่นก็คือตัว Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ Plus นะครับ ก็คือปี สิบแปด เครื่อง สองพันสี่ มีอะไรทีเด็ด เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับ เป็น projector lens แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ daytime มาให้แล้ว คันนี้นะครับก็คือแต่งในส่วนของโป่งข้างมาแล้วนะครับ ใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเป็นบันไดข้าง บันไดข้างอันนี้ก็ถือว่าแข็งแรงทนทาน อันนี้เป็นของศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีในส่วนของ roll bar แถมมาให้แล้วนะครับ เป็นของ Hamer นะ แข็งแรงเวอร์ ใครที่เป็นสาย camping เอาไปติดเพิ่มใส่ rack เป็นเต็นท์นอนได้เลย อันนี้แจ๋ว ก็ในส่วนของภายในคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิมตัวถังเดิม ในส่วนของเบาะอันนี้ปรับมาทำมาให้สวยขึ้นนะครับ ก็คือเป็นสีแดงตัดกับสีดำเพื่อให้มีความสปอร์ตเพิ่มขึ้น ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าแค่นั้นเอง เข้า service ครบถ้วนเช็คทุกระยะนะครับ มี book service เรียบร้อย ดังนั้นใครที่หารถคุ้มค่าคุ้มราคา และเดิมๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำลองมาชมคันนี้ครับและสำหรับไททันคันนี้นะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้ที่สำคัญไม่ว่าจะอาชีพไหนนะครับ statement เป็นยังไง โทรมาสอบถามเราได้ เราสามารถให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ผมแจ็คมะขามยูสคาร์นะครับ ยินดีให้บริการครับ